พี่อดุลศรีนะครับประธานพี
เพราะว่ามันจะ ง่าย
ดี เอส ของเราได้มากล่าว่
ลิ้นจี่นี
ทักทายนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับผมครับ
ที่นี่อร่อยกว่าค่ะ
เรียนเชิญครับท่านครับ
ครับก็
เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟเจ๊มันเจอ
ครับ เรียน
เออ
พี่ๆเพื่อนๆ ชาว นักกอล์ฟ ทั้ง พี ดี เอส และ เอส ที จี ทุกท่านครับ ก็ วันนี้นะครับถือว่าเป็น โอกาสหนึ่งนะครับที่หลังจากที่พวกเราได้ร่วมกัน ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรม ตั้งแต่เช้า นะแล้วมีการรวมทีมกันมา
เพื่อเพื่อเพื่อ
จนถึง บัดนี้นะก็ถือว่า ตามเวลาที่เราได้นัดหมายกันไว้ นะครับ ก็
จิมรถไหน
วันนี้
จิมอันนี้
จีนี่เอานี่สีเหลือง
เสียดายมากนะครับเพราะว่า โอลิวัน รถเก๋งเราก็ทาง ทางชมรม ทาง ซับดิ
สีเหลืองนี่อะไรน้ำมะนาวเหรอ
อินโนเล่